ไม่เป็นไร สามารถเข้าไปถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปกับพี่เงือกได้เลยพี่ mermaid สาวสวยของเรานะคะ เชิญทุกท่านเลยนะคะทุกท่านคะท่านไหนเข้ามาแล้วรบกวนสามารถนั่งได้เลยนะคะแถวหน้าจะได้ไม่เป็นการบังเพื่อนๆด้านหลังนะคะทุกท่านสามารถนั่งได้เลยนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยๆนั่งนะคะค่อยๆนั่งลงได้เลยเริ่มโอเคค่ะผู้ชมคะทุกท่านสามารถนั่งได้เลยนะคะแถวด้านหน้า ด้านหน้านั่งได้ด้านหลังสามารถยืนได้นะคะแล้วก็รบกวนชมด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ การแสดงโชว์ของเราพร้อมแล้วค่ะกับ Mermaid Live Show ขอเชิญรับชมเลยค่ะ
ดูดิเปาเขินกันดูดิ ตื่นเต้นมาก ไม่ตื่นเต้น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 
และนี่คือโชว์ Little Mermaid Live ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ Mermaid ของเราด้วยค่ะ สวยไหมจ๊ะเด็กๆจ๋าสวยไหมคะอ่ะเดี๋ยวช่วงเวลาต่อไปนะคะสำหรับน้องๆ ใครที่อยากจะถ่ายรูปกับพี่ Mermaid นะคะ เดี๋ยวให้ต่อแถวแล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ ค่อยๆมาด้วยความเป็นระเบียบเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะคุณพ่อคุณแม่คะได้เลยนะคะ ได้ถ่ายรูปทุกท่านแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจจัดโชว์มาให้กับน้องๆ พี่แต่ว่าสามารถถ่ายบรรยากาศที่ mermaid ได้นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มองกล้องมองกล้อง
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเฮ้ยเจ๊มอง
กล้องครับมองกล้องมองกล้อง
มองกล้อง
โอเค
ไม่เป็นไร ลงก็ได้
นะคะเชิญเลยค่ะ
ป้อนนมหมูไหม
หนูๆ Little Mermaid ผู้เข้าประกวดนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวทุกท่านค่ะเราจะนำทุกท่านเข้าสู่การประกวด Little Mermaid ค่ะ สวยทุกคนเลย เอาเชิญเลยค่ะคนสวยเชิญเลยค่ะ
โอ้ป้อนนมหม่ำหม่ำให้
ตัวเล็กตัวเล็กมาอยู่ อยู่ตรงนี้ลูกนะ อ่ะกล้องข้างหน้านะลูกนะ เตรียมตัวยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานเลยค่ะได้ขอหน่อยใครยิ้มหวานสุดได้ค่ะ ขอบคุณน้องๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวพาน้องไปพักด้านข้างเวที เตรียมห้องน้ำแต่งหน้าให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้า